สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป iconsaim นะครับ วันนี้น้อง ไม่ไกลนะครับ ตอนนี้เรากำลังลอดสะพานพระปกเกล้า เป็นไงบ้างนั่งเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยาครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกเนาะที่เคยล่องน้ำ สวยไหมวิวแม่น้ำ สวย <laughs> โอเคนะครับนี่ก็ เย็นดีนะอากาศเย็นแล้วก็แดดร่มลมตก ก็ เรือ ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาก็ราคาไม่แพงนะครับ30 บาทแต่ได้วิวระดับ หลักล้านเลยนะครับตอนนี้ก็นั่งไปลงที่ iconsaim ใช่ครับลงท่าเรือที่ ตรงที่น้ำพุลานน้ำพุที่เราไปดูกันนะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ iconsaim นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ นักท่องเที่ยวที่ อยู่บนเรือที่กำลังเดินทางไป iconsaim สาทรเอเชียทีค ก็เป็นวิวที่สวยนะครับในตอนเย็นๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงที่ iconsaim นะครับ ในท่าเรือต่อไป วันนี้ก็พาน้องลินมาใน รอบที่2นะครับ มาวันนั้นไม่ได้พาล่องเรือนะครับแต่วันนี้ เราก็จะพา น้องลินล่องเรือไป iconsaim มุมนี้เป็นมุมโปรดของนักท่องเที่ยวนะครับที่จะถ่าย ตรงที่เรือจะเข้าเทียบท่าที่ iconsaim จะเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูด้วยกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่ โป๊ะเทียบเรือนะครับเข้าสู่ห้าง iconsaim นะครับ ก็ โรงแรมที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นมิเลเนียมฮิลตันนะครับ นี่คือห้าง iconsaim ในยามค่ำคืนนะครับ ก็ มีเรือสำราญล่องแม่น้ำเจ้าพระยา กำลังจะเข้าเทียบท่าเรือนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ นักท่องเที่ยวไม่ว่าทั้งไทยทั้งต่างประเทศนั้นให้ ความสำคัญ ในการที่แวะมาเยี่ยมเยียนนะครับ มุมที่สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ วันนี้คนเยอะมากๆนะครับ คนเยอะมากๆไม่รู้ว่ามีงานอะไรเดี๋ยวเราต้องลงไปดูกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องพาน้องลินนะครับสาวผู้ไทย น้องลินก็ถ่ายคลิปอยู่ นะครับ นี่นักท่องเที่ยวก็พยายามเก็บภาพมุมที่สวยงามตรงนี้นะครับ เป็นภาพ ที่ไม่ว่าใครผ่านมาก็ต้องอดใจไม่ไหวนะครับในการเก็บ วิดีโอมุมที่สวยงามนี้นะครับ ในราคา30 บาทเป็นมุมที่ ทุกคนนั้นถือว่าคุ้มมากนะครับในการที่ได้มา นี่ครับนักท่องเที่ยวพยายามถ่ายวิดีโอเก็บภาพ ไม่ว่าทั้งไทยต่างประเทศนะครับ วันนี้คนเยอะครับ คนเยอะ สายลมก็มา2 ครั้งที่แล้วก็ฝนตกคนน้อยนะครับ วันนี้แดดร่มลมตกคนเยอะ นี่เป็นเรือรับประทานอาหารนะครับ ล่องเรือน้ำเจ้าพระยาเป็นลายบุฟเฟ่ ครับ โอเคเรือกำลังเข้าเทียบ ท่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวลงกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป เจอกันอีกทีที่บนลาน iconsaim ด้วยกันนะครับ คนเยอะมากๆเลยนะครับ ท่าเรือ ไป ท่าเรือ iconsaim เยอะจริงๆ นะครับ เป็นไงนักเรียนมาครั้งนี้ <laughs> จำได้ไหมสวยเนาะ
จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้มุมเปลี่ยนเลยวันนั้นมาฝนตกนะครับ หลายคนที่ย้อนไปดูคลิปก็ จะเห็นว่ามันจะไม่สวยแบบนี้นะวันนี้โอ้โห นี่จะเป็นเวลาที่เขาจะเปิดน้ำพุแล้วนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปถ่ายในมุมสว่างสวยๆทิ้งได้เลยครับ
曼谷和泰国的旅游目的的
ว้าวกลางคืนนี่ไฟสวยงามมากนะครับ
暹罗天地 The Iconic 多媒体声光摄影表演是东南亚地区最少的空前
นี่ วันนั้นฝนตกนี่ นัก ท่องเที่ยวไม่มีเลย
新概念in Halloween 的州，
แต่วันนี้ไม่มีฝนนะครับคนเยอะ
充满乐趣的大运河红河三带
คนเยอะเลย
完美结合各种音乐节奏，地图书特点，每天创造模仿用娱乐。
ว้าว คนเยอะเลย
世界级的娱乐体验，创造幸福活力。
ครับก็จะได้เวลาที่จะ
来暹罗天地山湾。
เปิดน้ำพุแล้วนะครับ ว้าว เปิดน้ำพุแล้ว ว้าว เข้าห้างนะครับ โอ้โห นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับวันนี้ เยอะมากๆ เดี๋ยวเราเข้ามาในห้องแอร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมที่วิวชั้น7แล้วก็วิวน้ำตกเนาะ พาน้องลินไปถ่ายวิวน้ำตกที่วันนั้นมันปิดไปแล้วเนาะ เดี๋ยวขึ้นบันไดไปก่อน เป็นครั้งที่2นะครับ ที่มาห้าง iconsaim ของน้องลิน
แล้วก็คนเยอะแล้วก็
คนเยอะมากเลยนะ
มาตอนนั้นคนมันไม่เยอะเลย
ใช่ฝนมันตกไงครับ <laughs> มาดึกด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ตรงน้ำ ใช่ครับชั้น7แล้วก็ตรงที่น้ำพุตกด้วย ตอนนี้พาน้องลินขึ้นมาที่ชั้น7มาดูวิว ตอนนี้น้ำตก ตรงนี้ไม่ตกแล้วนะครับ วันนี้ไม่ตกเลยแล้วงง ตกหรือเปล่าไม่รู้ แต่บาบอกว่าทุ่มหนึ่งก็ยังได้อยู่ แต่ยังไงเดี๋ยวไปดูที่วิว ร้อยล้านริมแม่น้ำเจ้าพระยาชั้น7นะครับ น้ำตกตรงนี้ไม่ตกเนาะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราไปดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ที่วันนั้นน้องลินเดิน ผ่านน้ำนะครับ <laughs> เป็นกันทุกคนเลยนะ น้องนุ่นก็มาก็ เดินผ่านน้ำ นะครับวิวเดิมนะครับ ตรงนี้ ที่เราพาน้องนุ่นมา นี้ท้องฟ้าแจ่มใสไม่มีฝนนะครับ ว้าว วันนี้สวยไหม ไม่มีฝน นะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่ครับใครที่ อยากจะมาดูวิวร้อยล้านโอ้วันนี้นักท่องเที่ยว เยอะมากๆมากๆนะครับดูเรือดูเรือ ดูเรือไว้นะครับ โอเค ให้ชมวิวอีกรอบหนึ่งนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส อากาศดีมากๆ นักท่องเที่ยวก็เมื่อ ดูน้ำพุเสร็จแล้วก็เริ่มขึ้นมาที่ชั้น 7 มาเก็บ ภาพและบรรยากาศ ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่คือบรรยากาศ ยามค่ำคืนของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับหน้าห้าง iconsaim สวยงามนะครับ ตึกโรงแรม นี่เป็นด้านหน้าของห้าง iconsaim ชั้น 7 นะครับ เป็น มุมที่สวยงามมากๆนะครับถ่ายให้ FC ได้ชมกันนะครับ วันนี้ฝนไม่ตก บรรยากาศดีมากๆนะครับลมเย็นดีมาก สวยงามนะครับวิวระดับร้อยล้านน้องวิวก็กำลังถ่ายคลิปอยู่ นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ จะไปทานข้าวกันเป็นไงวันนี้ สวยนะ สวยทุกอย่างเลย <laughs> ไม่ต้องวิ่งหนีฝนแล้วนะครับ นี่นะครับครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ ของสาวลาว ที่ได้มาทำงานที่กรุงเทพแล้วก็ได้มาเที่ยว วันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากเนาะแต่ไปหลายที่แล้วมาจบที่ iconsaim <laughs> ถ้ามีโอกาสจะมาอีกไหม
มา
ไม่เบื่อเนาะ กรุงเทพนี่เที่ยวได้ตลอดเวลาไม่เหนื่อย โอเคนะครับวันนี้เราก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับสหายสายลมก็จะขอปิดคลิป ที่น้องลิน อยู่ที่ชั้น 7 อย่าลืมฝาก
ลินสาวภูไทค่ะ
ลินสาวภูไทยนะครับช่อง YouTube ติดตามเข้าไปดูน้องด้วยนะครับ
ฝากพี่ๆเขาด้วยสหายสายลมนะคะ
ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ